สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า มาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> มาดื่มกาแฟยามเช้ากันจ้า Bonjour mes amis français. <laughs> Bon petit déjeuner. <laughs> C'est des, des, des nouvelles nouvelle année des Chinois aujourd'hui. <laughs> Joyeux fête. <laughs> มาพี่น้อง สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ ทุกคนนะนะเฮงเฮงรวยรวยปังปังๆเนาะ ภาษาเขาเรียกอย่างก็ ซินเจียอยู่อีซินฮี่หัวใช้ติเออเนาะประมาณนั้นเว้าบ่ถือก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> อยากเว้าสุขสันต์วันตรุษจีนได้อจ้ะเด้อเห็นบ้านเขาก็กำลังเริ่ม ไหว้กันเนาะค่ะเนาะมีความสุขหลายๆเด้อสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆอวยพรให้เจ้าของนำ <laughs> สาธุยายศิริพร <laughs> กินกาแฟพ่อนั่งตื่นเช้ามา อืมอีกหน่อยเราไปงานแล้วล่ะ อืมไอ้กาแฟร้อนๆยามเช้าก็อร่อยพี่น้องฮ้อนท้องวับ <laughs> ก็มาทักทายยามเช้าพี่น้อง เขาท่า <laughs> อืม ตื่นมา ได้กาแฟร้อนๆกับเขาท่าได้พี่น้องเด้อ วันนี้ไปซื้อขนมมา ไปซื้อขนมมามาเน้นมาพี่น้องจ้า อืมขนมอันนี้แซ่บกินกับกาแฟยามเช้าแซ่บเด้อพี่น้องจ้า เขาทาเด้ หาซื้อมากินเด้อ <laughs> ยามเช้าบ่กินข้าวดอกอยู่อยู่ฝรั่งเศส <laughs> อืม เอากินข้าว กินแต่ยามเว้นกับยามแลง ยามเช้ากินขนมปัง กับกาแฟ เอาพี่น้องซ้ำนี่แหละเด้อค่ะเด้อ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า <laughs> สิไปหา ย่างซื้อของตลาดนัดมื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ บ๊ายบายค่ะ